อ่าโอเคครับ เรามาต่อกันในข้อที่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ ในข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด เนี่ยเขาถามว่ารายการค้าในวันที่ สิบสี่ มกราคม ปี หกสิบเอ็ด นะ บันทึกรายการในสมุดรายวันทั่วไปอย่างไรนะฮะ เรามาดูก่อนว่าวันที่ สิบสี่ มกราคมคืออะไรเอ่ยนะ รายการในวันที่ สิบสี่ มกราคมคือรับชำระหนี้จากบริษัท อาร์ เอ็ม ทั้งหมด ทีนี้ อาร์ เอ็ม นี่เราขายให้เขาไปเมื่อวันที่สี่นะครับ หนึ่งแสนสองหมื่น บาทนะครับ ขายไปเมื่อวันที่สี่ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ รับชำระวันที่ สิบสี่ ก็คือตามเงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ ดังนั้นเราจึงต้องให้ ส่วนลดเงินสดกับ อาร์ เอ็ม สองเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็คือ จุดแรก นะครับ อีกอันหนึ่งคือในวันที่ห้า เรามีการจ่ายค่าขนส่งแทน อาร์ เอ็ม ไป หนึ่งพัน บาทด้วยนะครับ อันนี้ก็ต้องเอามาคิดรวมกัน นะครับ ทีนี้เรามาดูว่าจะคิดอย่างไรนะครับ ตัวยอดหนี้ค่าสินค้าคือ หนึ่งแสนสองหมื่น นะครับ หากส่วนลดที่เราคิดให้ สองเปอร์เซ็นต์ ก็คือ สองพันสี่ร้อย ก็เป็น ค่าสินค้าสุทธิที่เขาจะต้องจ่ายให้กับเราก็คือ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นะครับ จากนั้นก็มีค่าขนส่งอีก หนึ่งพัน บาทที่เขาต้อง ชำระให้กับเราด้วยก็คือรวมกันเป็น หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย บาทนะครับ ทีนี้ รายการนี้ก็คือทำให้เราได้รับเงินสดเท่ากับ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย นะครับ มีส่วนลด จ่ายเกิดขึ้น สองพันสี่ร้อย บาทนะครับ แล้วก็ดังนั้นเราจะหักบัญชีลูกหนี้ออกด้วยยอดเต็มก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่น กับอีก หนึ่งพัน ที่เราบันทึกเพิ่มในวันที่ห้า ก็คือ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ ดังนั้นข้อนี้ก็คือตรงกับตัวเลือกข้อที่ สาม นะครับ ข้อที่สาม ก็คือเงินสด หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันหกร้อย ส่วนลดจ่าย สองพันสี่ร้อย แล้วก็ลูกหนี้ หนึ่งแสนสองหมื่นหนึ่งพัน นะครับ จากนั้น ในวันที่ข้อถัดไป ยี่สิบเก้า สามสิบ นะฮะว่ารายการค้าในวันที่ สิบห้า บันทึกอย่างไรนะครับ วันที่ สิบห้า นะครับ มีการส่งสินค้าคืน เค ซี ที ห้าพัน บาท เค ซี ที นี่เราซื้อมาเมื่อวันที่ สิบ หนึ่งแสน บาทนะครับ ส่งคืน ห้าพัน ตอนซื้อมาเราบันทึก เดบิตสินค้าเครดิต เค ซี ที เป็นเจ้าหนี้ ดังนั้นพอเราส่งคืนเราก็ ต้องลดยอดสินค้าลงแล้วก็ลดยอดหนี้นะครับลดยอดสินค้าแล้วก็ลดยอดหนี้ก็คือใช้ ตัวเลือกข้อที่ สี่นะครับให้สังเกตจุดหนึ่งนะครับจุดหนึ่งของ perpetual ก็คือว่า อะไรก็ตามที่เกี่ยวกับตัว สินค้านะครับ เราบันทึกเข้าที่บัญชีสินค้านะครับ เราบันทึกเข้าที่บัญชีสินค้า และการที่เกี่ยวกับสินค้ามีอะไรบ้างที่เป็นต้นทุนนะครับก็คือเรื่องของตัวราคาสินค้าเองราคาทุนนะครับดังนั้น ซื้อเข้าส่งคืนบันทึกที่สินค้า อีกรายการหนึ่งที่จะเกี่ยวข้องกับตัวสินค้าก็คือเรื่องของตัว ค่าขนส่งเข้า ส่วนลดรับนะครับส่วนลดรับ นะครับให้สังเกตว่าข้อเมื่อสักครู่นี้ส่วนลดจ่ายนี้เราบันทึกแยกเป็นอีก บัญชีหนึ่งส่วนลดจ่ายนะครับ แต่ส่วนลดรับเนี่ยก็จะเป็นถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของตัว ต้นทุนด้วยเช่นเดียวกันนะครับเรามาดูต่อไปในข้อ สามสิบเอ็ดถามว่ารายการค้าในวันที่สิบแปด บันทึกอย่างไรนะครับ วันที่สิบแปดบอกว่าขายสินค้าเป็นเงินเชื่อให้ พี จี นะครับ สามหมื่น โดยมีราคาทุนคือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของราคาขายเงื่อนไขเหมือนเดิมครับคือ สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ การขายเป็นเงินเชื่อเราก็บอกแล้วว่าเราบันทึก ลูกหนี้กับขายด้วยราคาขายแล้วก็บันทึกสินค้ากับต้นทุนขายด้วยราคาทุนนะครับก็ เช่นเดิมครับ ข้อสามสิบเอ็ดก็ ใช้ตัวเลือกข้อไหนเอ่ยนะ เดบิตลูกหนี้ สามหมื่น เครดิตขาย สามหมื่น ด้วยราคาขายแล้วก็เดบิตต้นทุนขาย สองหมื่นหนึ่งพัน แล้วก็เครดิตสินค้า สองหมื่นหนึ่งพัน ก็คือราคาทุนนั่นเองนะครับใช้ตัวเลือกข้อที่ สองนะครับ อาถัดมา ในข้อ สามสิบสอง สามสิบสาม ถามว่ารายการค้าในวันที่สิบเก้ามกราคมบันทึก อย่างไรนะฮะ วันที่สิบเก้านะครับ วันที่สิบเก้าบอกว่า รับคืนสินค้าจาก พี จี ราคาทุน สองพันแปดร้อย บาท เมื่อสักครู่นี้วันที่สิบแปดเราขายไป สามหมื่น นะครับ สิบแปดขายไป สามหมื่น สิบเก้า รับคืน นะครับ ราคาทุน สองพันแปดร้อย ก็คิดเป็นราคาขายเท่าไหร่ เพราะตัวนี้เมื่อเรา รับกลับคืนมาเราก็ต้องลดหนี้ให้กับ พี จี ด้วยนะครับ ก็เอา สองพันแปดร้อย หาร เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้เป็น สามพันห้าร้อย นั่นคือ สองพันแปดร้อย ราคาทุนคือ สามพันห้าร้อย นะครับ อืมโทษครับไม่ใช่ครับเดี๋ยวเดี๋ยว สักครู่นะครับ เจ็ดสี่ยี่แปดอ่า สองพันแปดร้อย บาทราคาทุนคือ สี่พัน นะครับราคาทุนคือ สี่พัน ก็โอเคครับเราก็ เช่นเดิมก็คือกับรายการที่เกี่ยวกับการขายและการนั้นซะนะครับก็คือ อะไรครับ เดบิตรับคืนสินค้า สี่พัน เครดิตลูกหนี้ สี่พัน ก็คือเป็นการลดยอดให้กับ พี จี แล้วก็ เดบิตสินค้า สองพันแปดร้อย เครดิตต้นทุนขาย สองพันแปดร้อย ก็คือ รับคืนนะครับ บัญชีรับคืนจะไปหักกลบกับบัญชีขายนะครับอันนี้ไม่เกี่ยวกับบัญชีสินค้าเราก็เห็นว่า สินค้าก็ยังเหมือนเดิมคือสินค้าอะไรก็ตามแต่ที่เกี่ยวกับสินค้าขายออกรับเข้า หักกลบกันที่บัญชีสินค้าทั้งหมดนะครับ โอเคครับ ข้อถัดไป นะครับ ก็ถามว่ารายการค้าวันที่ยี่สิบ นะครับบันทึกอย่างไรนะ วันที่ยี่สิบ นะครับก็คือรับชำระหนี้จาก เค ซี ที ทั้งหมดนะ วันที่ยี่สิบเรามาก็ย้อนดูว่าเราขายให้กับ เค ซี ที ไปเมื่อวันที่สิบ หนึ่งแสน บาท วันนี้ยี่สิบคืออยู่ในกำหนดสิบวันก็ต้องมีส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ แล้ว นะครับ เราซื้อมานะครับ หนึ่งแสน บาทราคาทุนนะครับ โอเคครับเราซื้อมา หนึ่งแสน บาทราคาทุนมีค่าขนส่งเพิ่มขึ้นโทษครับเมื่อสักครู่นี้อ่า ผิดเล็กน้อยนะครับคือซื้อมา หนึ่งแสน บาทนะครับ เงื่อนไข สองทับสิบ เอ็น ทับสามสิบ เราชำระคืนวันที่ยี่สิบเราต้องได้ ส่วนลด สองเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วนอกจากนี้ก็คือในวันที่สิบเอ็ด เค ซี ที มีการ จ่ายค่าขนส่งแทนเราไป หนึ่งพันห้าร้อย ซึ่ง ถ้าย้อนกลับไปดูเมื่อสักครู่เมื่อ ตอนต้นก็คือเราบอกแล้วว่าค่าขนส่งเข้าตัวนี้เราบันทึกไว้เป็นตัว ราคาค่าสินค้า นะครับเป็นต้นทุน ดังนั้นการชำระหนี้เรามาดูว่าเราจะคำนวณกันอย่างไรนะครับข้อ นี้นะครับ เราเป็นหนี้ค่าสินค้า เค ซี ที หนึ่งแสน บาทนะครับ หนึ่งแสน บาทมีการส่งคืน ห้าพัน ก็คือเหลือ เก้าหมื่นห้าพัน นะฮะ เก้าหมื่นห้าพัน นี้เราชำระในกำหนดสิบวันได้ส่วนลด หนึ่งพันเก้าร้อย บาทคือ สองเปอร์เซ็นต์ หนึ่งพันเก้าร้อย บาท จากนั้น บวกด้วย หนี้เพิ่มเติมคือค่าขนส่งอีก หนึ่งพันห้าร้อย บาทดังนั้น เงินที่เราต้องจ่ายให้กับ เค ซี ที ก็คือ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย นะครับทีนี้เรามาดูตัวเลือกว่าเราจะบันทึกอย่างไรนะฮะ บัญชีเจ้าหนี้เดิมทีปรากฏยอดอยู่ หนึ่งแสน นะครับ หนึ่งแสน หักส่งคืน ไป ห้าพัน ก็เหลือ เก้าหมื่นห้าพัน นะฮะ เก้าหมื่นห้าพัน แล้วก็มี ค่าขนส่งเพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่งพันห้าร้อย ก็เป็น บัญชีเจ้าหนี้ปรากฏยอดสุทธิอยู่ เก้าหมื่นหกพันห้าร้อย เราก็ ล้างออกเนื่องจากบอกว่าจ่ายไปทั้งหมดนะครับ ส่วน รายการเครดิตเงินสดที่เราจ่ายไปก็คือเท่าไหร่ครับ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย ตามที่เรา คำนวณเอาไว้ เก้าหมื่นสี่พันหกร้อย ส่วนตัวส่วนลด รับ หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับ เป็นส่วนที่เกี่ยวกับสินค้าเข้าเกี่ยวกับสินค้านะฮะส่วนลดรับเราไม่เราไม่ใช้บัญชีส่วนลดรับเราบันทึกเข้าสินค้าโดยตรงนะฮะหักต้นทุนค่าสินค้าเลยเช่นเดียวกับ กรณีของตัว ส่งคืนนะครับกรณีของการส่งส่งคืนสินค้านะครับ โอเคครับตรงนี้เรา จะพักกันไว้สักครู่หนึ่งนะครับเพื่อทวนเกี่ยวกับรายการซื้อบ้างนะฮะแล้วเดี๋ยวเราจะมาต่อกันใน สองข้อสุดท้ายนะครับโอเคครับอ่าเดี๋ยวพบกันครับ